สวัสดีค่ะ
นะเนี่ย อ๋อ
เขาเรียก
เบน
ฮะ
อนุ
แพรเบงนะ
แม่อนุ
เออทำไมทำได้
เออ
ดอกสะแบงนะรู้จักไหมดอก
สวยแท้ ดอกดอกดอกตะแบง
ดอกดอกตะแบ
เจ้าดอกสะแบงนะ
ง นี่มาโรยเองบ่หรือซื้อ
คะ
มาโรยเองหรือว่าซื้อเข้ามา
ก็ ร้อยเองบ้างแล้วก็ให้เด็กๆบ้านบ้านเรานี่แหละ ให้เขาเก็บมาร้อยให้เองไม่เป็นญาติ
เอา
อ๋อ
ตะเลิง
สุภาถ่ายให้หน่อยถ่ายกับคุณหมอหน่อย
เหรอให้เด็กๆโรยให้ ได้จ้างเด็กยัง
เล็กน้อย
มาพี่หมอ
ไงอะ
เส้นละ
ถ่ายรูปสวย
เส้นละบาทผู้บังปุ้งโปรละเรือ
โอ้ยเต้
เออเป็นมันเรียมซาวเออ
ดูคนเขาสวยจนอ่ะ
มาถ่ายตรงนี้
อันนี้พรับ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 อ่ะอันนี้
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
มาพี่ดารี มาถ่ายกับ
มายำ
เดี๋ยวนะ
พี่หมอ
ทายอ้อย
โอ้เดี๋ยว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 
แต่อย่าเอาเจ้าของบ้าน
โน้โอ้ให้สุภาเป็นคนถ่าย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเอาอย่าเอาเจ้าของไปดีที่สุด
เขาไปนิพพานแล้วพี่
เขาเขาไปแล้ว
ไปนิพพานแล้ว
เขาไปแล้วเขาก็
ไปนิพพานแล้ว
ไม่ยอมโทรมาบอกนะ
เหลือยังไม่เคยมา
หนูยังหนูมามาหลายรอบแต่
อ๋อมางานแต่ว่า
มามาดู
ว่าไม่เคยขึ้น
ไม่เคย
มาดูบ้านสวยนะคะ
แม่แม่ใดใดเนื้อบอมไม่เรียกบอ
แต่สุภาเคยมา
เออ
ไม่มีเวลาบอจรานะ
อู้ อู้สวยค่ะ บ้านหมอกุลสวยมากเลยค่ะ
เฮ้สวยที่ไหนเนาะ
นี่วันนี้มามามาชม
คน
สวย
นะคะ
ทำบ้านไปแล้ว
สวย
โอ้นี่มีซุ้มดอกไม้ด้วย
สวย
ดอกไม้สวย
อันนี้ก็โรพี่นะ
อ่า พอ
โอ้ นี่วัตถุโบราณ <laughs> มีทุกอย่างเลย
ที่มาดูบ้านหมอกุลนะคะ หมอจัดแต่ง
คันใหญ่เลย
อย่างสวยเลยค่ะ
คันใหญ่กันตามรดกตกทอด
อืมนี่หมดดุก
นี่คุณยายสวัสดีค่ะ คุณยายคิดถึงเคย
สวัสดีคุณยาย
คุณยายคุณตา
ปฏิบัติ เคยปฏิบัติสันติอโศกด้วยกันค่ะนี่สันติอโศกด้วยกันนะคะ
ปฏิบัติธรรมคุณยายคุณตาตาทวดยายทวด
โอ้ นี่สุภา
โอ้ หมอคุณได้เข้าใจทำเนาะ
นี่
เออ
ไม่มีอะไรจะ
เอามาถ่ายให้หน่อย
โอ้ คือหมอคิดได้ยังไงฮะ
หนึ่งสอง
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ
ของ ของยายรีก็มีเด้เนี่ยนะหุ่นเหินเยอะแยะ
โอ้ โอ้มี
ชัดไหม
แต่ไม่มีผมไม่มีหัวอย่าง
นิดนึง
ถ้าไม่ชัดจะเปิดแสง
นี้มีแต่หุ่นกุด มีแต่หุ่นกุด
นะ
มีแต่หุ่นกุด
เอาไหม เปิดแสงนะ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็ของของขอ้งเก่าของแก่ของ
โอ โอ
ต้น้ตระกูล
เออ ดีเนาะ เข้าใจทำ
คันตาคันยายเก็บตุกอ้อ
เออ ไม่ต้องขาย
เต้มคายเต้
นี่ อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ
โย
พามาชมนะคะ นี่ดูสิ มีสิ
เจ้าของบ้านขี้เหร่มาก
มีของเก่าไว้ดูเยอะแยะเลย
ของเก่าของแก่
เลิกหิวข้าวเลยค่ะ พอมาเห็นอย่างนี้
สั่งอะไรไหมเดี๋ยวจะให้ลูกสาวทำให้
แรกๆว่าจะหิวข้าวอยู่ พอมาอย่างนี้ลืมหิวข้าวอ่ะ อุ้ยตื่นเต้น
ไอ้กระเลโมรเอลเอลหุ่น
ตื่นเต้นสวยค่ะ
เอลหุ่นเฮ้เฮ้
สวยค่ะ
ระบอ ระบอไปเดิมไห้ม
โอ ของโบราณทุกอย่างเลยนะคะ
เออ
มีทั้งอะไรเนาะเรียกไม่ถูกนี่ คุณไปเอามาจากไหนเยอะแยะนี่
ของตาของยายของตาทวดยายทวด
เออกระเนงกระเนงอะไรก็มีเนาะ
ของโบราณโบราณของตายาย
เออ นี่เครื่องคิดเลขก็มีนี่
จ้ะ
คุณไล่เป็นไหมนี่
ยมซบ
โอ้นี่โชว์
ไม่เป็นเท่าไหร่
โชว์เราก็มีเราไม่ได้เก็บให้ดีแบบนี้เนาะตะเกียงตะกองอะไรก็มีหมดนะคะ
มันย้อนแสง อืม
ตะเกียงอะไรก็มีนะคะ คนโบราณนี่ อันนี้ออกกระมอเด้อภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ
ออกกโม เส้นหมากโอ้ไอไอ
อ๋อเขาเรียกอะไรนะถ้วยถ้วยถ้วยปูนบ่
ไอ เออ
เขาเรียกอะไรเนาะเนี่ย
สเดติ
มืดหน่อยนะคะแล้วก็หม้อสนามก็มีนะคะ
ถ่ายข้างหน้า
ที่บ้านนารีก็มีค่ะแต่ไม่ได้เก็บให้เป็นสัดส่วนอย่างนี้เนาะ
ขายฝั่ง
วันนี้เขาเรียกอะไรนะหมอกุล ตะดก
อ่าที่เกาะตะดอกกูนะ
ตะดกกูภาษาไทยเขาเรียกอะไร
เอ่ออะไรวัวเนี่ยนะ
เออเราก็ไม่รู้จักภาษาไทยเนาะมีทุกอย่างเลยเก็บไว้ได้เยอะเจ๊ฮะ เออ
เรามีฮอตเนียล
อืม
เนียลเนียลเวลสกอแต่ปีเมปีโอกระมุมนะเออ
เออสมัยก่อนเราก็มีเนียลนะ
พ่อแม่แต่ได้จับ
แต่ทิ้งทิ้งหมดเลย
แซนเออแต่แซนรุ่นแม่เกิดเมียนเนียลตะโลนะใช้จนดำนะหนูก็เก็บไว้ตั้งแต่พ่อแม่เป็นสาวอ่ะยังอยู่
เออ หน่อย นั่นแหละ ยังอยู่ใช่ไหม เออ
บอกเอ้ยทำไมเองเก็บไว้บอกเก็บได้
เออ
เก็บของเก่าของแก
อืมเราไม่ได้คิดเก็บเลย
อืมอันนี้
อ๋อมีเหรอ
อันนี้ห้องพักห้องพัก
อ๋อห้องพักอ๋อมีห้องโฮมสเตย์ด้วย
ผมเสีย
<laughs> มีโฮมสเตย์ด้วยเหลือมาดู เนี่ยมีห้องพักโฮมสเตย์ด้วยนะ
เมื่อวานนี้ก็รับแขกจากระยองมาสองคนผัวเมียแต่ว่านอนบ้านข้างล่างมันเป็นห้องแอร์เนาะ
ใครอยาก เดี๋ยว นี่ เหรออืมสวยค่ะที่นอนนี่
นอนข้างล่างอันนี้มันไม่สะดวกห้องน้ำก็เลยยังไม่ได้ทำต่อห้องน้องห้องน้ำไปรับรองญาติพี่น้อง
เป็นเรือนรับรอง เป็นเรือนรับรองมีมีเขามาเช่าอยู่ใช่ไหม มีเขามาเช่าพักใช่ไหม
จ้าก็แบบบางโอนคันเอ้ยไม่บางโอนเลย
ชมว่าอยู่มือสั่น
อ่ะ
เพื่อน
ไปดูห้องก่อน
กูจำตะบอยโมก็เกมันเมียนวันบอยเดย์ก็ปเยอะตุกมัน
อืม คุณป้าอ้าวชื่อป้าโต๊ะบ่
ทำโฮมสเตย์ได้เลยแหละ
ชื่อป้าโต๊ะเหรอ
ปะยายโต๊ะ
ยายโต๊ะเนี่ยชื่อจริง
ชื่อจริงของยาย
อันนี้รูปพี่หมอไหมนี่
นี่ชื่อจริงน้องมัน
อ๋อไม่ไม่จ้ะรูปภาพวาดเฉยๆจ้ะภาพวาดเฉยๆ
รูปใคร อ๋อภาวะเฉย
อ๋อร้อยตรีชินวัตรสวัสดีค่ะแม้ไปไม่ยอมจดหมายมาเลยนะ
ไปนิพพานแล้วไม่มาแล้ว
นิพพานได้ไปสบาย
อืมคุณดำรง
ก็ต้องเกิดใหม่แล้ว
ไปสบายที่สุด
ยิ้มต้อนรับอย่างดีเลย
น่ารับแขกมาก
ยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานเลย
<laughs> ยิ้มต้อนรับ
น่ารับแขกมาก
อันนี้อันนี้ก็น้องชายใช่ไหม
โอ้วัตถุโบราณเยอะแยะเลย
ใช่นี่นพจน์
เขาก็ไปแล้ว
จ้ะ
เออรูปตารูปยายตั้งไว้นี่ก็ดีเนาะ
พวก
ยายก็เอา
บางคนไม่กล้าขึ้นมากลัว
นี่กลัวอะไรหนอ
นี่
ตื่นบอกจะเป็นอะไรเนา
อืม
เออ
ะ
ก็เป็นภาพวาดไว้ดูเฉยๆเออรู้จักจัดไว้เนาะดีเนาะ
นี่หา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 ดูไม่มีนะเนี่ย
ดีมากเลยค่ะ เนี่ยของเก่านะคะ
วัตถุโบราณหาดูไม่มี
ไอ้ไอ้นั่นของยายที่ยายทำไหมทำอะไรนะเราดีโซ
ของเก่าอันนี้ของเก่านะคะอ่าฟืมฟืมทอผ้า ของตาของยายเนาะฟืมฟืมนี่อย่างดีเลยนะเป็นเหล็กด้วยนี่
เก็บไว้ของยายหมดเลยของเก่าของแก มันฝุ่นนิดนึงแล้วไม่มีเวลามาดูเนื้อหน้านาน่ะหน้าทำนา
อืม อันนี้ก็กระสวยทอผ้าก็ยังมีอยู่
มีหุ่นนางแบบสวยมากเลยค่ะ
โอ้เยอะมากเลย
ผลผลิตของยายค่ะ
อันนี้ก็เก็บไว้หมดเลยเนาะ
ยายเป็นคน จ้ะ ยายเป็นคนเหอะเป็นคนทำทำผ้าไหม
อืมอืมแล้วลูกสาวรู้จักจัดเก็บไว้ดีมากเลยนะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เหอะเหอะสุดเลยเฮบเฮบเฮบใจใหญ่สมัยเป็นเดิมใหม่นะ
เห็บเห็บขันหมาก เออขันหมากแน่
นี่ โบ
นี่
นี่
สมัยก่อน
หลังจากนั้นมาก็ยายก็โบะ
เบาเบายายทวดนี่แหละเนาะ
โบะลู ยายทวดโบะลูยายโตะไม่ค่อยไม่ค่อยกินหมาก
อืม อืมใช่อันนี้สมัยก่อนใครแต่งงานก็จะเอานี่แหละไปในฝามันนะ
ก่อนจะเจ็บป่วยยังทำมะไหมอยู่เลย
อืม แม่นะ
จ้ะหนูก็เลยเก็บเอาไว้ไม่ได้ให้ใคร
อืม อืม
เคยมีคนมาขอก็
เออ นะเออก็สวยก็ยังอยู่
ก็ เอาไว้เป็นที่ระลึก
เก็บไว้เนาะก็ดีมากเลย
นั่นแหละซื้อเขาก็ไม่ได้ถูกนะนี่ไงแล้วมันจะสมโสดอาจจะสมหมายสเดลอลอลอน่ะ
นี่ นี่
ตัวรังไหมน่ะ
จ้ะ
ตัวรังไหมของป้าตรัวมา
นี่
ขับมอเตอร์ไซค์มาปลิวหายตรงไหนไม่รู้ว่าจะมา
โอ้ เอา <laughs>
แจมกัน
บ้านตาแหลมอ๋อบ้านตาแหลมอันนี้เจ้าของบ้านเมื่อก่อนนะคะพ่อ
ผลผลิตยายทั้งนั้นเลย เจ้าของบ้านจ้า
ตาแหลมยายโต๊ะ น้องมันท่านจากไปหมดแล้วเหลือแต่ลูกสาวเป็นคุณพยาบาลก็เกษียณแล้วนะคะ
และห้องนี่ล่ะ
อันนี้ท่านก็มาจัด
เอาเข้าฝั่งนี้
ฝั่งนี้เป็นห้องพระ
ตกแต่ง ตกแต่งไว้เป็นที่ อ่าเป็นที่ระลึกไว้เก็บเก็บไว้เผื่อญาติญาติมาคนไกลมาก็ได้เข้ามาชมสินค้าที่แกจัดแต่งไว้สวยนะคะของโบราณโบราณแกเก็บไว้เยอะเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็อุปกรณ์ทอผ้านะคะก็ยังเก็บไว้นะคะเนี่ย อันนี้ก็รังไหมนะคะรังไหม โบราณค่ะอันนี้ภาษาเขมรเขาเรียกอะไรเนาะระวึงบอกภาษาเขมรระวึงอุปกรณ์ยังมีอยู่ให้เห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกพระ
ไม้
พอแต่
หน่อย
อะไร
พอแต่แกไม่อยู่
เออ เออ
หนูก็เลยทำห้องรับรอง
อืมได้สองห้องเนาะ แล้ว
ตอนแขก
โอ
จ้าจ้า
้
เขกมา
อันนี้ห้องนอน
อ๋อเพิ่งไปเมื่อวาน
จ้ะ
หมออยู่นี่ค่ะ
สวยสวยสวยค่ะ
ข้างล่างข้างล่างก็จะเป็น
ใครมาหาหมอหรือเปล่า
คือแต่งบ้านไม่เหมือนคนอื่นสไตล์ของลุงชินเนาะ
อืม
สวยธรรมชาติแกชอบแบบธรรมชาติ
นี่ลุงชินเริ่ม นี่จากบ้านเก่าแก่ดูแกดูแลทำใหม่อย่างสวยเลย
แต่ปูนหน่อยนึง
ไม่เป็นไรไม่ได้สนใจฝุ่นแล้วตอนนี้
ลุงชินแกไม่ แกก็จะ
กระเป๋าทำไมไม่เอามา
ฮะ
อยู่ข้างบนนู่นนะ
ได้
อุ้ยจริงนะ
กระเป๋าอยู่ข้างบนนะ
คุณหมอขอโทษลืมกระเป๋า
เหอะบ้านเฮ้ย
อ่าสอนเอ้ยสอน
เหอะบ้านจนลืมกระเป๋าคิดดูอะ
จะได้
เออ
เปิดได้ไหม
เอาเปิดไม่ได้คุณหมอล็อกประตูมั้ง
เอาเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยดึงแรงๆ
เอาเปิดยังไง
ดึงขยายเลื่อน
ล้อเลื่อน เอออย่างนั้นแหละ <laughs> ตูเลื่อนตูเลื่อนนั่นไง
โอ้ ประตูประตูลึกลับ ประตูลึกลับ โอ้ดูบ้านสวยจนเพลิน
โอ้ เฮิก เฮิกกระเป๋าจนลืม
อืม เออประตูแบบนี้แหละแบบว่ามันไม่เกะกะ
ใช่อย่างนี้แหละมันไม่เกะกะไง
เออเดี๋ยวทำบ้านทำประตูแบบนี้
สวยค่ะสวยค่ะมาดูบ้านหมอนะคะ สวยงามสวยงามค่ะ
นี่ก็ทำนี่กันแดดได้ด้วยเออ
สวยงามนะคะ
จ้ะ
สวย
กันแดดกันฝนเช้าเช้ามาก็นั่งจิบกาแฟตรงนี้ลมบ่อยๆ
กัน กันทุกอย่าง กันทุกอย่างค่ะ
เออพี่ปรีชาเอาคุณปรีชาวะโอ้ไปชินไปแล้วไม่ไม่ส่งจดหมายไม่โทรมาบอกเลยเนาะไม่โทรมา
สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวจะนำมาฝากใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
แกก็ไลน์มาเรื่อยเลยข้างในแกก็แต่งไม่เหมือนคนอื่น ชิน